ร้านนี้ครับเป็นร้านเฝอเวียดนามเปิดใหม่ย่านบรรทัดทองครับชื่อร้านว่าเฝอบ้านบินห์และบอกเลยครับเมนูของเขาส่งตรงจากเวียดนามน่ากินมากๆไม่ว่าจะเป็น
เฝอเนื้อวัวใส่ลูกชิ้นเนื้อครับซึ่งความพิเศษของเขาเนี่ยเขาจะใช้น้ำซุปกระดูกวัวเคี่ยวมากกว่า15ชั่วโมงถัดมาจะเป็นขนมจีนเวียดนามกินกับหมูย่างและปอเปี๊ยะยวนทอดบอกเลยจานนี้น่ากินสุดๆและนี่จะเป็นของกินเล่นครับก็จะมีปอเปี๊ยะยวนทอดมาพร้อมกับบาเก็ตเวียดนามหมูย่างครับและนี่ครับคือกาแฟเวียดนามครับอันนี้ต้องทำยังไงบ้างครับกาแฟอยู่ในนี้แล้วใช่ไหมครับเขาใส่กาแฟมาให้แล้วแล้วเราก็ทำการใส่น้ำร้อนครับผม แล้วเราก็รอมันดิฟลงมานะในระหว่างนี้เรามาชิมอาหารก่อนดีกว่าชามนี้เลยชามนี้เป็นเฝอเนื้อกับลูกชิ้นเนื้อทุกคนเนื้อแบบน่ากินมากนะ เนื้อจะมีความเปื่อยๆนะ ผมชิมก่อนเลยแล้วกันเนื้อเอาเลือกเอาใช้ก่อนเลย ตัวเนื้อวัวนุ่มนะอาจจะไม่ได้แบบนุ่มเท่าเนื้อเปื่อยที่แบบเละๆแต่เนี้ยมีความนุ่มและยังได้เคี้ยวอยู่แล้วตัวน้ำซุปหอมมากเลยตะกี้กินเนื้อเนี่ย โอ้โหน้ำซุปมีความหอมหวานคือเพราะว่าเขาเคี่ยวมากกว่า15ชั่วโมงด้วยกระดูกวัวทุกคน
กินได้ทั้งหม้อ
โอ้โหหมดบอกเลยหมดเฮ้ยเขามีผักด้วยนะคือเขาบอกว่าถ้าจะเพิ่มมิติก็คือเราต้องบีบมะนาวลงไปเพราะว่าอันนี้รสชาติตรงนี้มันจะมีความหวานๆใช่ไหมทุกคน เราบีบมะนาวลงไป ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะแบบนี้นี่ให้ดูเส้น เส้นเนี่ยดูเหมือนมีความเป็นเส้นเล็กบ้านเรานะแต่เนื้อสัมผัสเป็นยังไงไปดู อันนี้เป็นลูกชิ้นเนื้อวัว แน่นมากลูกชิ้นแน่นมากความพิเศษคือเส้นกับน้ำซุปเนี่ยชนะขาดเลยคือเส้นเขามีความเหนียวนุ่มคือ feel อะถ้าดูมันก็จะเหมือนแบบอารมณ์แบบเส้นหมี่โคราชใช่ไหมมันจะเป็น feel แบบคล้ายๆเหมือนเส้นจันทร์บ้านเราทุกคนแต่มันไม่ใช่แบบนั้นอะมันก็จะมีความนุ่มๆนิ่มๆอะมีความนุ่มๆนิ่มๆและเหนียวในเวลาเดียวกันอะงงไหมเป็นเอกลักษณ์ของเฝออยู่แล้วทุกคนคือพอเส้นมันเป็นเส้นแบนแล้วมันเหมือนมันอมน้ำได้เยอะดีแล้วน้ำมันหวานๆแล้วมีตัดเปรี้ยวจากมะนาวอะไรเงี้ย เนื้อก็ดีลองคำที่มีโหระพาดูบ้างนั่นจะเพิ่มมิติ คือคำที่มีโหระพามันจะมีความหอมๆมันเป็น feel แบบเหมือนเรากินแบบก๋วยเตี๋ยวบ้านเราพอใส่โหระพาลงไปอ่ะมันก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งมันจะมีความสดชื่นสดชื่นมิ้นท์อ่ะเฮ้ยอร่อยต้องมาลองว่ะโอ้ยดีเลยโหหยุดไม่อยู่จะไม่ได้ไปเมนูอื่นแล้วเบรกก่อนเบรกก่อนชามข้างๆกันนี่เป็นขนมจีนเวียดนามแต่ผมดูเส้นเนี่ยมันคือเส้นหมี่ทุกคนเหมือนเส้นหมี่เส้นวุ้นเส้นอะแต่นี่เขาบอกเป็นขนมจีนเวียดนามนะซึ่งเราราดน้ำที่เขามีมาให้แล้วเส้นเนี่ยถ้าทุกคนเห็นเนี่ยอาจจะคับคล้ายคับคาผมยกให้เป็นเหมือนแบบสลิมอะเส้นสลิมในน้ำกะทิอะแต่เดี๋ยวซึ่งนี้เขาจะมีผักมีอะไรมาให้เราคลุกก่อนตอนนี้ผมสั่งมาเป็นตัวหมูย่างกับปอเปี๊ยะยวนทอดครับผมกลิ่นน้ำซุปมันมีความหอมๆเค็มๆนะ ซุปเขาหอมอร่อยมากเลยตัวน้ำราดที่เขามีให้ราดอ่ะมันจะมีความเค็มๆแล้วก็หวานๆต้องลองชิมดูหมูย่างเป็นไงกลมๆมันคล้ายๆแบบหมูกระเทียมบ้านเรานะ อุ้ยโอ้โหกลิ่นอายคล้ายๆหมูปิ้งโบราณเนื้อสัมผัสมันคล้ายๆหมูย่างในแหนมเนืองแต่มันจะแน่นกว่าและรสชาติมันคล้ายๆหมูปิ้งโบราณบ้านเราแต่รสชาติมันจะมีความเอกลักษณ์อะไรบางอย่างของเขาเองไม่ใช่เหมือนหมูปิ้งบ้านเราซะทีเดียวอุ้ยผมชอบจานนี้มากเลยรสชาติมันมีความเค็มมีความหวาน feel มันเหมือนเส้นหมี่ปกติผมไม่ค่อยชอบกินเส้นหมี่เท่าไหร่แต่อันนี้อร่อยอันนี้เป็นปอเปี๊ยะทอดปอเปี๊ยะยวนทอด เครื่องแน่นๆและนี้เขาบอกว่าเขามีซอสที่เป็นเหมือนซอสพริกศรีราชาบ้านเราแต่เป็นของเวียดนามเอาไว้กินกับขนมจีนผมขอชิมตัวซอสก่อนดิ ชิมเปล่าๆนี่แหละ อุ๊ยอร่อยเนี่ยซอสมันเหมือนซอสพริกศรีราชาแล้วก็ซอสพริก KFC แต่มีความเผ็ดแบบทาบาสโก้อ่ะงงไหมใส่อ่ะไม่ต้องเยอะนะใส่พอมีรสชาติมันจะมีความเผ็ดๆเราคนไทยกินเผ็ดเยอะนี่ เพิ่มมิติเพิ่มมิติอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แนะนำใครมาใส่ซอสเพิ่มบวกมิติเข้าไปจะมีความเค็มๆหวานๆแล้วก็เผ็ดๆขึ้น นี่ดีกว่าทุกคนเป็นขนมปังเป็นบาเก็ตหมูย่างไปเที่ยวเวียดนามหรือลาวหรืออะไรอย่างเงี้ยที่จะมีขนมปังแบบคล้ายขนมปังฝรั่งเศสอ่ะอันนี้ผมแบบสายผมเลยซึ่งอันนี้เขาจะเป็นหมูแล้วเขาราดน้ำซุปเข้าไปข้างในแล้วแล้วสัมผัสขนมปังดีนะ ลองชิมดูจะเป็นยังไง ขนมปังดีมากเลยอ่ะแล้วไส้ข้างในคือมีความหอมคือเขาใส่เครื่องมาเยอะนะเว้ยให้ดูข้างในไม่รู้เห็นเปล่า ดูดิ ดูด้วยเนี่ยเครื่องแน่นมากแล้วพอขนมปังแบบขนมปังที่เป็นโดแบบเนี้ยเขาราดน้ำซุปหรือน้ำซอสเข้าไปอ่ะมันจะมีความอมอยู่ในขนมปังเรื่องมันแต่มันไม่แฉะนะเขาขนมปังมันมีความแน่นแล้วกินเข้าไปเข้ากันมากเลย โหรสชาติดีอ่ะอยากไปเที่ยวเวียดนามเลยใครสายขนมปังนะต้องลองโดนบอกเลยว่าที่เด็ด
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมอะ
จะหมดแล้ว <laughs> คนอยากกินกาแฟอุ้ยหอมมากเลยล่ะกาแฟหอมมาก
นี่วิธีกิน
อ่ะอันนี้คือนมข้น
เทนมข้นก่อน
ว้าว ว้าวตอนนี้กินเหมือนโอเลี้ยงนะ ตามด้วยนมข้นจืด วู้น่ากินนะ หอมมาก
เป็นครั้งแรกที่จะได้กินกาแฟแบบเวียดนามแท้อะ
กาแฟเวียดนาม
แท้ๆเลยนะ อื้อหือ
เฮ้ย
ดีมากอยากสั่งอีกแก้วเลยอ่ะพูดจริงจากใจ
เฮ้ย จริงเหรอ
ดีมากคือตอนนี้กลิ่นกาแฟคือแบบอยู่โพรงจมูกแล้วอะ
เอ้ย
แล้วมันมีความแบบนัวๆข้นๆอุ๊ยดีค่อยๆจิบนะเดี๋ยวหมดไว
อุ้ยหอมนะ
หอมมาก อยากไปเวียดนามปีหน้าไปเวียดนามกัน
กาแฟมันมีความมันหอมปลายๆนะมันมีความขมมาก่อน
ใช่ มันค่อยๆมา
หวานแล้วมันค่อยๆมาแล้วมันก็ฟุ้งอยู่ตรงปากตรงจมูก
หอมมาก
ไม่น่าล่ะเวลาเห็นคลิปคนเขาไปเที่ยวเวียดนามเขาจะแบบแวะกินกาแฟข้างทางอ่ะ
อืม อ๋อเหรอ
ดี
ร้านนี้ทำให้เราอยากไปเวียดนาม
นี่ลองกินดูอันนี้ recommend น้ำซุปดีมาก น้ำซุปเวอร์มาก
อืม
เป็นไง
มาเป็นหม้อก็หมดนะน้ำซุปรสชาติเนี่ย
จริงด้วยความที่เขาใส่ใจน้ำซุปอะคือเราไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเยอะอะเรื่องไหมเราบีบมะนาวเข้าไปเล็กน้อยให้มันมีเปรี้ยวตัดนิดนึงอะ
อืม เออเห็นเธอบีบแค่มะนาวนิดเดียว
แค่นั้นเลยแต่รสชาติมัน
ไม่ได้ปรุงอะไรเลย
มิติมันดีมากเลย
และสำหรับใครที่สนใจร้านเฝอบ้านบินห์ ร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนบรรทัดทอง เดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้ บอกเลยใครที่ชอบกินเฝอ ไม่ต้องบินไปไกลถึงเวียดนาม ที่บรรทัดทองก็มี ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันไปด้วย แท็กพ่อแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องแชร์กันไป ชวนกันมากินได้ คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามไปด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ